ฮัลโหล สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา พาทุกคนนะครับไป เก็บเลเวลนะครับกับฮันสายแท็บนะครับที่ map สติงนะครับที่ Grass Hem Grass Hem Grass Hem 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 เออ Grass Hem นะครับ ก็สติงนี่ก็คือเป็นแหล่งเก็บเลเวลนะครับของน่าจะเป็นแค่สองอาชีพนะก็คือ hunter สายแทร็ป กับ wizard นะครับที่จะมาบ่อยเยอะที่สุดนะครับ ก็มี hunter สายนกสายกับดักก็มาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบ เอ่อ ไม่ น้อยอะนะครับน้อยน้อยนะครับแล้วก็อาชีพอื่นนี่แทบไม่มีเลยนะครับนอกนั้นก็มาดูนะครับ เออทีนี้ <coughs> ไอ้วิธีการมาสติงนี่ผมมันคงไม่บอกแล้วกันนะเพราะมันก็ ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะขี้เกียจ เอ่อสิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับในการมาสติงนะครับง่ายๆ เอา skill ก่อน skill ที่ที่สติงมันโดนแล้วเจ็บสุดกันก็คือเคมอนะครับไปเป็น เอ่อ แถบธาตุธาตุไฟนะครับเพราะสติงมันแพ้ธาตุไฟนะสติงเป็นธาตุดินนะครับ ที่คุณจะมีนะเคมอนะครับแล้วก็จากคัสหนึ่งนะครับก็คือ Improve นะครับ แค่นี้จบ นะครับแค่นี้จบ Improve เนี่ยไม่มีไม่ใช้ก็ยังได้นะครับ แล้วก็มี Arrow สักหนึ่งนะครับ ช่วยเอาไว้เวลาฆ่าพวกไอ้กากอยนะครับ เอ่อ ต่อมานะครับก็คือของที่คุณต้องมีนะครับผมแนะนำเลยถ้าเกิดลุยเดี่ยวนะครับ หมวกเปโกะนะครับช่วยได้นะครับทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เสื้อผมใส่เป็นเสื้อปูป้านะครับเพิ่มเพิ่มเลือดเจ็ดร้อยนะครับหรือคุณจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ ธนูนะครับสายแท็บนะครับผมแนะนำเป็นคอมสี่ดอกนะครับเพิ่มเด็กอีกสี่นะครับทำให้เราแท็บแรงขึ้นนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็อะไรก็ได้ครับ นะรองเท้าเอ่อเสื้อคลุมอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมที่แรกผมใส่เกงในอยู่ไง ก็นี่ถอดเกงใน <laughs> ใส่เสื้อกล้าม แล้วก็แนะนำอีกสองอย่างก็คือ คลิปฮิลเข็มขัดฮิลนะครับแล้วก็ teleport นะครับสองอันนี้ช่วยได้เพราะว่า เราอินเยอะนะครับเราฮิลเองก็ได้ไม่ต้องกดเลสกดไว้นะครับ มันจะช่วยให้เราแบกแบกแท็บได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ teleport ก็ไม่ต้องแบก wing มากแต่ก็ต้องมี wing นะครับเพื่อ สถานการณ์ฉุกเฉินนะ นึกอะไรไม่ออกกด wing ไปก่อนนะโอเค ต่อมานะครับ stat นะครับผมอัพ INT เจ็ดสิบห้า DEX เจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่ง เอ่อถ้าใครจะมาสติงนะครับ INT กับ DEX ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับประมาณสัก น่าจะมาสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยก็ ก็น่าจะทีเดียวตายนะครับ รวม Blessing รวม Improve ด้วยนะครับ สติงก็น่าจะทีเดียวตาย อันนี้ผมจำไม่ได้ละ นานละนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อินกับเด็กนะครับ อัพคู่กันไปเลยก็ได้นะครับ ถ้านึกไม่ออกจะอัพอะไรดีนะครับ ถ้ายังไงเรามาใส่แท็บอยู่แล้ว ผมกะจะเอาอินเนี่ย สัก แปดสิบ หรือไม่ก็ แปดสิบห้า อะไรเงี้ยนะครับ และที่เหลือเนี่ยไปอัพวิทนะครับ เพราะว่าอินน่าจะมีส่วนในการทำให้แท็บแรงกว่านะครับ เด็กก็น่าจะไปทางพวกดับเบิลไปทางความแรงของธนูมากกว่านะครับ แต่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับทั้งคู่นะครับ แต่ผมจะเน้นที่อินนะครับ โอเค ต่อมาเราก็ไปสิ ต่อมาเราก็ไปสินะครับ ตอนนี้ผมไม่มีทั้ง Blessing ไม่มีทั้ง Improve นะครับ ผมจะเข้าไปสดๆเลย แล้วผมก็หนีก่อนเลย วิธีการเจอกับสติงครับง่ายมากครับ วาง ปาบ นะครับ สติงเนี่ยมันโดนประมาณสัก เก้าพัน มันก็ตาย อ่า นี่ นี่ นี่ฮันสายกับดักนะครับ นะ น่าจะอัพ เอ จี ไอ นะครับ เพราะว่ายิงเร็ว แต่ถ้าผมนี่ยิงไม่ ไม่มีครับ ความเร็วขนาดนี้ นี่ฮันแท็บง่ายมากครับ ปึ้ง ตาย นะครับ ง่ายปอกกล้วย แต่วิธีการวางแถบก็วางข้างหน้าตัวเอง นะวางข้างหน้าตัวเองนะครับ สองช่อง อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย ง่ายมากเลย เนี่ยพอเราโดนเราก็ฮิวตัวเองนะครับ นี่คือผมไม่ได้เอ่อ blessing ไม่ได้ improve เลยนะครับ สมมติถ้าเกิดผมกด improve ด้วย นะครับ เมื่อกี้โดนมันหมื่นต้นๆใช่ไหมครับ improve จะโดนหมื่นสาม เห็นไหมครับ เจอไอ้นี่ก็หนีครับ ถ้าเจอกับกอยอะ แต่ถามว่ามีวิธีจัดการไหมมีครับ นะเราก็แท็บเอาเนี่ยแหละ แล้วก็เรา shower เอา พอเราจะเข้าถึงตัวมันยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเจอซึ่งหน้าเนี่ยนะ เราทำได้นะครับ โอ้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  อืม อืม อ๋อกดผิด ไปกดเหมือนกดผิด โอ้ย ตกใจเลย อ๋อผมลืมบอกไปนะ เออผมลืมบอกไปเลยเนี่ยว่า ฮันผมเนี่ยนะครับ ชื่อว่า คันตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับ เป็นชื่อเท่มากครับ โทนาฟนั่นเองนะครับ ในเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ จ็อบสามสองนะครับ กิมกด improve ใช่ไหมครับ โดนประมาณหมื่น หมื่นกว่าๆซึ่ง บอกได้เลยว่า อ๋อถ้าเกิดคุณอยู่ในในโคลนนะครับเนี่ยไอตัวสติงเนี่ยมันจะมี skill เนี่ย ถ้าคุณอยู่ในโคลนนะครับกับดักคุณจะเบาลงนะครับครึ่งครึ่งเลย นะมันต้องระวังให้ดี นะครับเนี่ยคุณดูนี่ โอ้โหกินหนมเลย แล้วก็หนูนะครับหนูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูของเรานะครับ วางเสร็จถอยมาเยอะๆนะครับเพราะหนูมันจะวิ่งเร็วนะครับมันจะเลยแท็บมาอีกหน่อยหนึ่งก่อนมันจะตาย ต้องวางแล้วก็เผื่อไปนิดนึงนะครับ วางไปเลยป่า วางแท็บนะครับวางข้างหน้าตัวเองเนี่ยวางติดตัวเองเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยวางติดตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องวางเลยไปหนึ่งช่องนะครับ นะหรือวางไปเลยไปสองช่องนี้นะครับ นะครับจำไว้ นะครับแต่สติงนี่ง่ายครับสติงง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันเดินช้ากว่าเราเยอะนะครับเนี่ยเรามีเวลาวางเยอะ แล้วก็แท็บวางซ้อนกันไม่ได้นะครับ สมมุติเราวางแท็บอันนึงแล้วเงามันยังอยู่เนี่ยเออมันระเบิดไปก็ตามเงามันยังอยู่เราไปวางทับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี นะครับ ใครจะมาเก็บเลเวลสติงครับสบายครับเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวสี่พัน นะ จ็อบ สองพันเก้า มีที่ไหนอะดูดิทีเดียวตาย ไวกว่าวิสาอีกเห็นไหมครับ เนี่ยเราเก็บไวมากนะครับวิสายังยังไม่ไหวเท่าเราเลยครับ วิสายังต้องมาไล่ไฟวอลมันต้องยัง ต้องมาอะไรอะ เอ่อไฟโบว์นะครับถ้าอยู่ในน้ำก็ water ball นะครับ นะครับโอ้โหดู easy มาก easy มากนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอกากอยนี่ผมจะจัดการให้ดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมลองให้มัน ให้มันไล่โคลนก่อนอ่าเนี่ยสมมติเราอยู่ในโคลนเนี่ย เห็นไหมครับโดนไปแค่ห้าพันเอง แต่เนี่ยจริงๆมันหมื่นกว่าเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ในโคลนนะครับ ถ้าอยู่ในโคลนเราจะโดนน้อยนะครับ ไอ้กับดักเราจะอ่อนปวกเปียกเลยใช่ไหมไม่บางคนเผลอไง เผลอไงนึกว่ากับดักแรงก็ยืนแบบอื้อหือ นึกว่ากับดักแรงนะครับไปยืนแบบจ่อๆนะครับ ที่ไหนได้ โดนไปครึ่งเดียวนะครับทีเดียวไม่ตายนั่นเอง แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกโคลนแต่ว่ากับดักอยู่ข้างในก็ โดนเหมือนกันนะครับ ต้องตัวเราอยู่ในโคลนเท่านั้นนะครับกับดักมันจะอ่านี่ดูวิธีการปาบนี่ครับ ดูทันไหมครับ โอ้ ถ้าเราเจอไอ้กากอยนี่นะครับ ไม่ต้องไปกลัวครับสมมติเดียวๆนะ เดินไปวางแถบข้างหน้าไปเลยครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็ ใช้แอโร่นะครับยิง นี่อย่าตกใจครับ นี่วางซ้อนไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ สี่ตัวแป๊บเดียว มีที่ไหนเนี่ย ปีศาจนี่ลงไฟวอลกันหน้ามืดอะนะครับ ได้ไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ ง่ายมาก ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็หนีหนีครับ อืม ประจันหน้ากับหนูนี่อย่าเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับฮันสายแท็บผมก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับฮันสายแท็บที่มาสติงนะ เออ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ เอ่อ ฟุ่มเฟือย Channel นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับฮันสายแท็บนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะพาไป เอ เค นะครับ พาไป เอ เค ยากหน่อย ต้องมีสเต็ปในการเดินนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เกินความสามารถแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ